ใครที่กำลังเป็นเชื้อรา วันนี้ผมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบรรเทาอาการคันจากเชื้อรา มาดูกันระหว่างคาเนสเทน OD และคาเนสเทนครีมมีความแตกต่างกันยังไง ครีมฆ่าเชื้อราทั้งสองชนิดนี้สามารถใช้ได้ในการรักษาโรคผิวหนังจากเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นกลากเกลื้อน โรคน้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกันตรงที่คาเนสเทนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซลอยู่ในท้องตลาดมานาน ที่เด็กอายุ 12 ปีขึ้นไป และสตรีตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ ใช้ทาบริเวณที่เป็นโรค โดยทาวันละ 2-3 ครั้ง ส่วนคาเนสเทน OD มีตัวยาไบโฟนาโซล ใช้ทาบางๆ เพียงวันละครั้ง มีฤทธิ์ต้านเชื้อราได้กว้าง ออกฤทธิ์นาน ทาวันละ 1 ครั้ง สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันชั้นนำทั่วไป อย่าลืมนะครับ คันจากเชื้อราต้องคาเนสเทน
เช็ดให้สะอาดเลยนะ วันหนึ่งอ่ะมาเช็ดสัก2-3 รอบ อย่าให้มันมีรอยมือลูกค้า
ได้ครับ
มิทีนเจ๊บอกว่ากวาดพื้นเสร็จให้ดันฝุ่นด้วยฝุ่นมันเยอะ
ครับเจ๊
พื้นน่ะถูวันละ4-5 รอบไปเลยนะ ถ้าพื้นไม่สะอาดลูกค้าก็จะไม่อยากเข้า
ครับเจ๊
กันแดดราชิทำไมเหลือหลอดเดียว มิทีนเจ๊บอกว่าของในร้านต้องหมั่นเติมอย่าให้ขาด
ถูบ้านเสร็จผมจะไปไล่เติมอยู่ครับ
รีบเลยกันแดดราชิเนี่ยเหลือหลอดเดียว ช่วงนี้อากาศร้อนขายดี ตายแล้วเจ๊บอกว่าของทุกชิ้นห้ามมีฝุ่น
ครับครับ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดชั้นทุกชั้นของทุกชิ้น มิทีนเมื่อวานเธอลืมล้างจานหรือเปล่า
ผมลืมครับ ผมล้างห้องน้ำแล้วผมก็กลับเลยครับ
วันนี้ห้ามลืมนะ
ฮัลโหลว่าอย่างไรอีเมีย
แอบอู้งานมาคุยกับใคร
อีเมียว่าสบายบ่เป็นหยังไรบ่จ้างสามล้อให้เพื่อนพาไปหาหมอเด้อผมมีเงินอยู่200เดี๋ยวผมส่งให้เด้อบ่ได้หยุดดอกแม่หยุดแล้วบ่มีเงินใส่ เฮ็ดงานต่อเหรอครับเฮ็ดงานมาปีหนึงแล้วยังบ่ได้เมียบ้านไปหาเมียเลยเพิ่นบ่มีวันหยุดให้เลยอยู่คนเดียวดูแลเจ้าของให้ดีๆเด้อผมคิดฮอดแม่เด้อครับ เจ๊ครับ เลิกงานผมกลับก่อนนะครับ
มิทีนเดี๋ยว อ่ะ เจ๊ให้
เจ๊4,000ค่าอะไรครับ
เจ๊ให้ กลับบ้านพาแม่ไปหาหมอนะ
เจ๊ผมหยุดงานแล้วครับ
ใช่จ้ะ พาแม่ไปหาหมอแล้วก็อยู่กับแม่สัก2-3 วันก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้
ขอบคุณมากครับเจ๊
พี่มิทีนหน้าหนูได้หรือยังเนี่ย ขาวผ่องพอหรือยังสวยพอหรือยังเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
มา เดี๋ยวเขาทาแป้งให้จะได้สดชื่น
วันนี้อากาศร้อนมากเลย จะทำสวนได้ไหมเนี่ย
อ่ะถือไว้ เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะทำกับข้าวที่ตัวเองชอบไปให้ โอเคไหม
ทั้งหอมทั้งเย็น นี่แป้งหอมเย็นของน้องลำไยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้า แป้งหอมเย็นทเวลพลัสสีชมพูของน้องลำไยเย็นสุดๆ แถมหอมสดชื่นด้วยนะ
อุ้ยเย็นคักๆ หอมจริงๆ ที่รักของอ้าย ดูแลขนาดนี้รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาปากหวานเลย ไปได้แล้ว
ไปมิทีนลุกไปทำสวน
โอ้ยกำลังนอนสบายเลย โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นสักหน่อย
ร้อนเหนียวตัวไม่ไหวแล้ว ไม่ทำหรอกหงุดหงิดไป
โอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ย ฉันต้องมาส่งกับข้าวอะไรเวลานี้เนี่ย แป้งออกหมดแล้วเนี่ย
ที่รักมากินข้าว
หิวพอดีเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มีอะไรกินบ้าง
เอาน้ำไหม เหนื่อยไหม ร้อนไหม มาเดี๋ยวเขารินน้ำให้
อุ๊ยแป้งหลุดหรือยังเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว
เมียวหิวน้ำเอาน้ำมากินสิ
ลืมเอาน้ำมามีแต่ข้าวเนี่ย
อะไรวะ มีแต่เครื่องสำอาง เฮ้ย ทั้งร้อนทั้งเหนียว น้ำก็ไม่มีกิน
นี่เขาพกแป้งเย็นมาทาให้ด้วยนะ
อุ้ยเย็นสดชื่น
น้าเหมียว มีแป้งเย็นไหม
ไม่มี แป้งหอมเย็นเหรอทั้งหอมทั้งเย็น พี่หนูรู้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาแป้งหอมเย็นทเวลพัดมาทาให้พี่นะ
ดีเลย
หนูทาแป้งตัวนี้แล้วทั้งหอมทั้งเย็นสดชื่นมากอ่ะพี่ลองทาดู
โอ้เย็นสดชื่นมากเลย ก่อนนอนเราทาแป้งเย็นกันนะ จะได้หลับสบายนะ ทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะ
ได้เลยจ้ะพี่
แม่ค้าคะเคที่ดอเซรั่มกันแดดตัวนี้มีแบบซองไหมคะ
ไม่มีหรอก มีแต่แบบหลอดนี่แหละ เอาไปใช้เถอะ
หนูยังไม่เคยใช้อยากได้แบบซองไปลองก่อนนะคะ
ทั้งกันแดด ทั้งปรับผิวกระจ่างใส ใช้ดีขนาดนี้จะมาลองแบบซองทำไม
หนูกลัวมันเหนียวอะค่ะ
ไม่เหนียวหรอก มันเป็นเซรั่มกันแดดเนื้อบางเบา จะมาเหนียวได้ยังไง
แม่ค้าครับ กันแดด KA มีแบบซองไหม
มีแต่สุดหล่อ เอากี่ซองจ๊ะ
เอาสองซองครับ
เอาซองเดียวไปใช้ก่อน มันหมดค่อยมาซื้อใหม่ นานๆทีจะมีผู้ชายหล่อๆมาเข้าร้าน จะได้มาซื้อบ่อยๆให้เจ๊กระชุ่มกระชวย
งั้นเอาซองหนึ่งครับ
ได้จ้ะสุดหล่อ
พรุ่งนี้อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูนะเด็ก
ข้าวแกงเธอทำการบ้านเสร็จยัง
เราขอลอกหน่อยได้ไหม พวกเธอก็หัดทำเองบ้างสิ
เออน่าขอลอกหน่อยนะนะนะ
ไม่ได้หรอก
ต่อไปไม่เล่นกับข้าวแกงแล้วนะ
ขอลอกการบ้านแค่นี้ก็ไม่ได้ เห็นแก่ตัว มิก้าก็กีฟไปกินข้าวกันไหม
ๆ ข้าวแกงมาทำอะไรอยู่คนเดียวทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน
ครูกินขนมเอลเซ่ไหมคะ
โอ้ขนมเอลเซ่ตอนเด็กๆครูชอบกินมากเลยนะ
ตั้งแต่ครูเด็กๆเลยเหรอคะ
เอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
ข้าวแกงกินขนมเอลซี่น่าอร่อยจัง
แต่เราโกรธข้าวแกงอยู่นะ
จริงด้วย
วันนี้ครูจะให้นักเรียนตีลังกาม้วนหน้านะ
ว้าแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
งานถนัดเลย
โอ้เก่งมากมีก้า เยี่ยมมากกุ๊บกิ๊บต่อไปข้าวแกงเลย
หนูตีไม่ได้ค่ะครู
ข้าวแกงไปฝึกมานะคาบหน้าครูจะสอบ
ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้ก็ทำไม่ได้ อ่อน
เนอะแบบนี้ก็คงได้0 คะแนนแน่เลย เราพูดแรงไปหรือเปล่ามิก้า ข้าวแกงเราขอโทษนะที่พูดกับเธอแบบนั้น
พวกเราแค่โกรธเธอที่ไม่ให้ลอกการบ้าน
เราไม่ได้โกรธเธอหรอก เราแค่โกรธตัวเองที่เราทำไม่ได้ อย่าพูดแบบนั้นสิ แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน เอางี้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยสอนเธอเอง งั้นเธอสอนเราตีลังกาม้วนหน้า เราก็จะช่วยติวการบ้านให้พวกเธอไงดีไหม ดีเลยดีเลย มิก้ากุ๊กกิ๊บวันนี้เราเอาขนมเอลเซ่มาฝากพวกเธอด้วยนะ
อืม อร่อย
เอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม
เด็กๆ วันนี้ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จค่ะ
งั้นเอามาส่งได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของหนูค่ะ
วันนี้สอบผ่านทุกคนเลยนะ เก่งมาก
พ่อเรามาเติมพลังกันก่อนดีกว่า
เย้ เราชอบกินเอลเซ่
ข้าวแกงไม่มีเพียครูบ้างเหรอ อยากกินด้วย
นี่ค่ะคุณครู
จะผ่านไปกี่ปี เอลเซ่ยังอร่อยเหมือนเดิม
เอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
หาซื้อได้ในโลตัสบิ๊กซี
และเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ท็อปวันหยุดยาวเนี้ยเรากลับไปเยี่ยมแม่นิวที่ต่างจังหวัดไหม
ดีเลยท็อปก็ยังไม่เคยเจอแม่นิวเหมือนกัน
แม่ คิดฮอดเด้ไม่ได้เจอตั้งโดน
แม่สวัสดีครับ
เอ้า สิมาคือบ่บอกแม่
ก็อยากมาเซอร์ไพรส์แม่เนาะ อันนี้ท็อปนะแม่แฟนหนู
ผู้ดีสมกับเป็นคนกรุงเทพเนาะพากันกินข้าวมาและไปลูก เอานี่ตำบักหุ่งแม่หาก็กินอิ่มว่าหัน
ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้
นิวไม่มีอย่างอื่นกินเหรอเขาไม่กินปลาร้าแล้วอีกอย่างบ้านเธอเอาของเหลือมาให้กินแบบนี้เหรอ เฮ้ย เหนื่อย ร้อนก็ร้อนไม่เห็นเหมือนอยู่กรุงเทพเลย
นิวนิวนิวมาเบิงเป็นหยังท็อปจังมานอนเวียนอยู่จั่งซั่น
อยู่กรุงเทพก็เป็นจังซี่เหรอแม่
เป็นลูกเขยมาหานอนเว้นจังซี่บ่ได้นะท็อปลุกเดี๋ยวนี้ ตื่นไปหาเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เหนื่อย ร้อนเว้ย
เฮ็ดซ้ำนี่ก็เมื่อยบ่เฮ็ดแล้วหมองนี่แล้วไปหาตัดต้นไม้ให้แม่เด้อ
ฮะ
ตัดต้นไม้เราไปหาเสียหญ้ามันเด้อ
ฮะ
เสียหญ้ามัน แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
เฮ้ย
ท็อปท็อปท็อปสิไปไสนั่นกลับมาเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้ท็อป
ท็อปท็อปตัวเองจะไปไหนท็อปท็อปเธอเป็นอะไร
แม่เธอจู้จี้จุกจิกเกินไปอยู่ไม่ได้แล้ว นี่ขนาดแค่มาเที่ยวแล้วเนี่ย ถ้ามาอยู่ด้วยจะขนาดไหน เราจะกลับกรุงเทพแล้ว เธอจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
ท็อปท็อปแม่หนูกลับกรุงเทพก่อนเด้อแม่เดี๋ยวมื้อหน้าหนูมาเยี่ยมใหม่เด้อท็อป
เจ๊สวัสดีค่ะ
มะเหมี่ยวทำไมไม่ใส่เสื้อพนักงาน
มันอึดอัดค่ะ หนูไม่ชอบ ไปทำงานก่อนนะคะ
มะเหมี่ยวจะซื้อกระเป๋าใหม่เหรอสวยจัง
ใช่ก็ไม่แพงหรอกนะ แค่2-3แบงค์เทา
หู
เธอก็ซื้อใช้บ้างสิ ใช้แต่กระเป๋าผ้าเก่าๆอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็แว่นตาที่ฉันซื้อมาใหม่
หูยสวยจัง
จับเบาๆนะของแพงนะนั่น
มะเหมี่ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำกัน
ไม่เธอไปกินเลย ฉันจะไปกินชาบู
หูชาบูมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
เอากันแดดด้วย
โหเธอจะซื้อหมดนั่นเลยเหรอ
ใช่ทำไมหรอ
แพงนะ
หมดนี่ก็แค่1,000 กว่าบาทแพงตรงไหน นี่กันแดดอีฟ เธอลองซื้อไปใช้ดูสิ ใช้ดีนะ ของแบรนด์อีฟใช้ดีทุกตัวเลย
ฉันไม่มีเงินหรอก อย่างฉันก็ครีมซองเท่านั้นแหละ
ชมพู่ดูนี่ ฉันสั่งแว่นตามาใหม่สวยไหม
สวยจัง แต่แว่นตาเธอก็มีตั้งหลายอันแล้วนี่
ก็มีหลาย ๆ อันนี้แหละจะได้ match ได้หลาย ๆ ชุด
เงินเดือนก็เท่ากัน ทำไมมันมีเงินซื้อของแพงๆได้ ป้าเหมียวป้ากลับบ้านป้าถึงเวลาแล้ว
เออ เธอกลับก่อนเลย พอดีฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้า
เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ของวีคนี้เธอเบิกหมดแล้วยายมะเหมี่ยว
หนูขอเบิกของ week หน้าก็ได้ค่ะเจ๊ วันนี้หนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
เธอก็อย่าใช้เงินเกินตัวสิ ดูซิกระเป๋าแว่นตา ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เจ๊จะด่าหนูอะไรก็ด่าเลยค่ะ แต่ว่าให้หนูเบิกก่อนนะคะ1,000ก็ได้ค่ะ หนูจะไปซื้อข้าว
อ่ะ
พี่พร
เอานิวมาซื้ออะไรเหรอ
นิวมาหาพี่พรนั่นแหละ พี่พรมีเงินให้นิวยืมสัก2-3 พันไหมอ่ะ พอดีช่วงนี้นิวเดือดร้อนน่ะ
โห2-3 พันเลยเหรอ
นะ เดี๋ยวเงินออกเดี๋ยวนิวคืนให้อีกไม่กี่วันหรอก
เดี๋ยวพี่ให้ยืม แต่คืนพี่ด้วยนะ เงินเนี้ยต้องเอาไว้จ่ายค่าห้อง
โอเค อุ๊ย อันนี้เซ็กซี่มากเลย อันนี้ด้วย อันนี้ก็เอา
โอ้ยรองเท้ามาขาดอะไรตอนนี้ยังไม่มีเงินอยู่ แม่ค้ามีรองเท้าถูกๆคู่ละ50 บาท 60 บาทไหมจ๊ะ
พี่พร
เอานิว
เออ นิวไปก่อนนะพี่พรนิวรีบ แม่ค้าคิดเงินเลยค่ะ เอาหมดนี่แหละ
ฮัลโหลนิว เงินที่ยืมพี่ไปน่ะ มีคืนให้พี่หรือยัง
ยังไม่มีหรอกพี่พร
แต่พี่ต้องจ่ายค่าห้องมันครบกำหนดแล้ว หาให้พี่ก่อนได้ไหม
ไม่มีก็ไม่มีป้าพี่พร แล้วพี่พรจะให้นิวไปหาจากไหนอะ
งั้นมีให้พี่ก่อนสักครึ่งไหมล่ะ พี่เดือดร้อนจริง
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง มีตอนไหนก็จะคืนตอนนั้นแหละ โอ๊ยแค่นี้นะนิวยุ่งอยู่ แม่ค้าที่นี่น้ำหอมมาดามฟินขวดเท่าไหร่คะ
649 ค่ะ
เอา2 ขวดเลยค่ะ ไปตุนไว้ แล้วก็อันนี้ด้วย คิดตังค์เลยค่ะแม่ค้า
น้องใช้น้ำหอมมาดามฟินเหรอคะ ไม่น่าล่ะตัวหอม
ใช้ประจำค่ะขาดไม่ได้
ๆ เงินก็เงินเราแท้ๆ แต่พอไปทวงทำอย่างกับเราเป็นขอทาน แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าห้องล่ะเนี่ย
เจแนะนำสีผมให้หน่อยอยากได้สีแดงสด
สีแดงสดใช่ไหมอ๋อ ได้ได้ได้ นี่ค่ะลูกค้าเบอร์ A23 สีแดงสด
ต้องฟอกไหมนี่ ไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย
ตัวนี้เขาเป็นแม่สีไม่ต้องฟอก ย้อมแล้วก็ติดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปลองดูก็ได้ เจ๊อยากทำสีผมสีชานมแนะนำให้หน่อย
สีชานมอ่ะมันต้องฟอกนะ มันติดยาก
ไม่เอาไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย เอาสีใกล้เคียงก็ได้
ถ้าไม่ฟอกก็มันจะได้ไหมล่ะสีผมชานมน่ะ
ร้านเขาจะทำให้ฉัน
ไม่มีร้านไหนก็ทำสีผมให้พี่แล้ว เปลี่ยนทุกอาทิตย์ขนาดนี้
ไม่เป็นไร ฉันทำเองก็ได้ เจ๊ไปเอามาให้หน่อย
โอเค โอเค เดี๋ยวเจ๊จัดให้ นี่เลยถ้าไม่อยากฟอกนะ แนะนำเป็นตัวนี้จะปรับสีผมให้สว่างขึ้น แล้วน้องก็ตามด้วยสีนี้นะ แต่มันจะไม่ได้แบบชานมเป๊ะนะ เพราะว่าน้องไม่ยอมฟอกอะ่ะ
โอเคงั้นเอาคู่นี้แหละ
เดี๋ยวเดือนเนี้ยเจ๊มานั่งเคาน์เตอร์เนี่ยหนูทำสีผมไป 3-4 รอบแล้วนะ หนูรู้ไหมว่าในสีผมเนี่ยมีทั้งแอมโมเนียไฮโดรเจนที่ทำให้ผมเสีย เจ๊สังเกตนะ หนังหัวหนูนะมันเริ่มแห้ง เริ่มคัน แล้วก็เป็นแผลแล้วด้วย เนี่ยดูซิทั้งผมก็ร่วง หนังหัวมันเหมือนจะเริ่มอักเสบแล้วนะ ระวังต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
ถ้าหนูไม่ทำเราก็ได้
สมน้ำหน้า ไปกลับ